สวัสดีครับพี่ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังจาก Baseus นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Open Ear นี่ มันมีความดีงามอย่างไรราคาของมันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เราบอกราคาแต่ต้นคลิปเลยเพราะว่ามันขายแล้วนะครับ อยู่ที่ 1,590 บาท พร้อมแล้วเรามารับชมรีวิวกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองกับหูฟัง Baseus Bass นะครับ Open Ear ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการสวมใส่ที่เรียกว่าค่อนข้างสบายนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นนะครับในเรื่องของ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของไอตัวไมโครโฟนนะครับ ผมคิดว่ามันดี แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ยาวนานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในตัวนี้นะครับข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีคู่มือมาให้ 1 อันนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวหูฟังที่เป็นสีเบจนะครับ แล้วก็สาย USB Type C ข้างในกล่องก็จะเรียบง่ายมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ สำหรับหูฟังนะครับของ Baseus ตัวนี้นะครับ ก็ข้างในนะครับจะมีแบบนี้ก็คือเอาง่ายมันเป็นแบบที่เป็นสวมใส่นะครับหนีบกับหูเพื่อให้เสียงนั้นดัง โดยตัวของลำโพงนะครับ จะอยู่ทางด้านนี้ เวลาที่เราเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวนี้นะครับ เพื่อปิดไม่ให้ มีการชาร์จไฟเกิดขึ้นนะครับ ก็เวลาเราใช้งานจริงก็คือเราแค่ดึงออก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของ ตรงนี้นะครับก็จะมี ช่องเสียบ USB Type C สำหรับชาร์จไฟนะครับ ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จไฟได้ทันทีนะครับ ข้างใต้ไม่มีอะไรก็ไว้สำหรับตั้งสำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถที่จะต่อผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าบลูทูธมานะครับ พอเปิดแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจะเปิดหูฟังนะครับ แล้วก็ดึงออกมาปุ๊บ ถ้าเป็นการ pairing อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะต่อได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง โดยไม่ต้องมีแอปพลิเคชันอะไรมารบกวนนะครับ ก็สามารถที่จะต่อเชื่อมได้ง่ายครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเสียงกันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกัน เอาละครับในส่วนของการสวมใส่นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราได้รู้กันว่ามัน pairing ผ่านบลูทูธเท่านั้นนะครับ วิธีการใส่ก็คือแค่หนีบหูอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับ ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เวลาที่เราสั่งงานเนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ สั่งงานได้นะครับ เป็นการแตะสัมผัสนั่นเองครับ ตัวของหูฟังแบบ Open Ear นะครับ ต้องบอกไปเลยครับว่าคุณภาพเสียงนั้นก็ถือว่าทำได้ดี แต่ใช้คำว่าดีระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการปรับ Equalizer อะไรต่างๆต้องใช้ในเรื่องของแอป แต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะปรับได้ ก็ถือว่าเป็นจุดบอดอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ในเรื่องไมโครโฟนมันเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันต่อครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการทดลองในการอัดเสียงนะครับของหูฟัง Baseus ซึ่งเป็นแบบ Open Ear นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ตอนนี้ผมได้พยายามพูดถึงนะดูจากกราฟนั้นถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับมีระบบการตัดเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์อาจจะทำให้เสียงมันจะไม่ได้ใส 100% แต่ถ้าสมมติว่าผมเงียบไปปุ๊บแล้วถ้ามันมีเสียงคนแทรกเข้ามาลักษณะแบบนี้ ก็จะทำให้รู้ว่าคนรอบข้างนั้นพูดอะไรได้ทันทีนะครับ แต่ว่าถามว่ามันเล่นกับเกณฑ์นะครับ มันก็จะทำให้เสียงเรียกว่าดังมากขึ้นนั่นเองครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องปรับเกณฑ์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ
สำหรับหูฟังของ Baseus รุ่นนี้นะครับ ก็เสียงออกมานะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่ามันค่อนข้างดี ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ ในตัวหูฟังรุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ายาวนานพอสมควรเลยนะครับ โดยสามารถเล่นเพลงได้ต่อเนื่อง 7-8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้ารวมกับตัวกล่องนะครับ อยู่ได้ประมาณ 28-30 ชั่วโมง ที่สำคัญครับ มันสามารถที่จะชาร์จไฟผ่าน USB Type C ได้ โดยสามารถที่จะวางหูฟังไว้ในกล่องเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียบด้านหลังอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แถมยังมีโหมดชาร์จเร็วนะครับ คือวางหูฟังไว้นะครับ โดยเราเสียบ USB Type C เพียงแค่ 10 นาทีก็สามารถที่จะใช้งานได้ สรุปนะครับสำหรับหูฟัง Open Ear ของทาง Baseus นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยว่าหูฟังตัวนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการใส่ที่สบาย แล้วก็เป็นการใช้ในเรื่องของการออกกำลังกายที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ แบตเตอรี่อึดใช้งานได้นาน และมี 2 สีให้เลือกระหว่างสีครีมอย่างนี้ แล้วก็สีดำนะครับ กับราคา 1,590 บาท อันนี้ยังไม่รวมดีลต่างๆจากออนไลน์นะครับ ก็สามารถที่ไปดูและก็ช้อปปิ้งกันได้นะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายของ Baseus ได้แล้วทั่วประเทศ และหูฟังตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับคนที่ต้องการความ basic สุดๆกับหูฟังนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นคุณก็จะพบกับหูฟังตัวต่อไปที่เราจะรีวิวให้คุณดู ซึ่งเป็น headphone เดี๋ยวเราเจอกันในเร็วนี้กับรุ่นนี้แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ